ขึ้นสูงหน่อย ฮึบดันขึ้นฮึบไป1 2 3 4 5 6อีกทีหนึ่ง7โอเคเดี๋ยวอย่านั่นนะเดี๋ยว จะเพิ่มจำนวน นี่นะก็จะเป็นการทำให้หลังแขนเราแข็งแรงครับจังหวะการดึงกับการประคองตัวนะครับมันก็จะหนักขึ้นนะครับมันจะทำให้หลังแขนเราแข็งแรงจังหวะการดึงพยายามดึงให้สูงนะครับเกร็งที่จิกที่ปลายเท้านะครับการจิกที่ปลายเท้าการเกร็งแกนกลางนะครับท่านี้ท่าเดียวนะครับมันสามารถเกร็งทั้งตัวนะครับสามารถได้กล้ามเนื้อทุกส่วนจบในกระบวนการเดียวเลยครับเกร็งดึงสูงประมาณนี้แล้วก็โยก1 2 3 4 5 6 7ประมาณนี้มาคุณโจเซต3ได้ดึงขึ้น7เหมือนเดิม เราเริ่มต้นที่7เราก็ต้องลงที่7ไป1 2 3 4 5 6 7โอเค จิบน้ำก่อน